เอาละครับพี่น้องมานี่ก็ จะลงเราเด้อมาเนี่ย ได้เวลาลงภูละ ลงมา
เราจะลงเลยนะคะ
จ้า ลงมาลงมา เราจะไปรอเด็กๆที่ถ้ำลอด เขาอาจจะถึงก่อนก็ได้เนี่ย
โอเคไปเลย ตอนนี้เราจะพากันไป รอเด็กๆอยู่ที่ถ้ำลอดแต่ไม่รู้ว่าระหว่างเรากับเด็กๆใครจะถึงก่อนกันนะ
ถึงหรือยังไม่รู้
ตอนลงเอ้า ไม่ใช่เสียงเด็ก
ปลอดภัยดีครับ ปลอดภัยดี
อ๋อ
ยังอยู่ดีครับผม
เนี่ย
เสือดำบ่
ข้างในไหม
หันหลังหันหลัง
ดำบ่
มันเป็นสีส้ม
มิสแกรนด์ลอดถ้ำ
หันหลังด้วย
ได้ถ่ายคลิปไว้ไหม โอ้
มิสแกรนด์ลอดถ้ำ
ไม่ส่งให้แม่ดูหน่อยนะ โอ้ ไหนไหนไหนป้ามิสแกรนด์
รอสัมภาษณ์มิสเตอร์ โอ้โห
เอ้า พี่อะไรนะพี่เบนก็มาเหรอ
พี่เบนซ์มา
พี่เบนก็มาเหรอ
สิริวัฒน์
พี่เบนเขียวหมาก
เอาพิง
เอาเหลือใคร
แล้วพิง
เหลือ
เอาเรามาได้ป่ะนี่
เอาน้องล่ะถู
พิง
เอา
นี่น้องกำลังมา
อ๋อ ตรงนี้ขึ้นได้ อ๋อตรงนี้ขึ้นได้ กินได้เก่งเลยลูกเหลือใครอีกไหมเนี่ย
ใครนะมัน
เหลือพี่บิว แล้วก็
นี่นะ
ครอบครัวนั้น
อ๋อพี่บิวไม่ได้ลงมานะ
ลงนี่หมดทั้งครอบครัว
มิสเตอร์ก็มาเหรอ
ใช่
โอ้โห
สามพ่อลูกนั่น
แล้วบรรยากาศเป็นยังไง
เฮ้ยทำเดินเข้าไปดูเดินเข้าไปดู
พี่น้อง มาถ่าน้องมิสเตอร์ กำลังงานลอดถ้ำมา
เอามากันแล้วเหรอ โอ้ อุ๊ยเด็กก็มาแล้วยี่ สนุกไหมลูก
มันเป็นใกล้
ใกล้ไหมลูก
ใกล้ใช่ไหมครับ
สาววัดนึกว่า จะไปโผล่ที่กุดป่อง
เอ้า มาทางนี้อยู่ แต่ว่าเข้าไม่ได้
เอาเด็กงงเด็กงง
นี่ไงมา
แล้วครูบิวล่ะ
เหลือพี่บิวค่ะ แล้วคุณครูพี่บิว
กำลังถ่ายคลิปมา
เหรอ
เตอร์ไปหาแม่มี
อุ้ยมีเรากับพ่อไม่ได้ลงมาทางนี้
พ่อวัดเป็นห่วงลูกสาว พ่อวัดเป็นห่วงลูกสาว ลูกสาวพ่ออยู่ไหน ทำไมมืดแท้
นี่ไงกำลังมานี่ไง
นะครับ
มาเลย
มาเลยค่ะ
ไม่มี เตอร์เพื่อนมือเพื่อนลูก
โอ้โห ใคร บิวเหรอ
ลูกๆพากันไปทำอะไรคะ
โอ้ไหนอ่ะพี่บิวอยู่ไหน
เดิมนะหัว โอเค
ระวังหัวนะลูก
ยืนได้
หินแหลมนะ
มา
นี่จะออกมาทางนี้
อ๋อถึงแล้ว เลือดไหล
หอดแล้วเดบิว
ทำไมสั้น
ผู้บิวล่ะ
ทางทำไมสั้นจัง
เอา มามามาโอ้ยหน่อยละ
เก่งจังเลยค่ะ มามิเตอร์มาแล้ว
ได้ไหมล่ะ
หมดแล้ว
มิเตอร์มา
หมดแล้ว
มี
คนแล้วลูก
มีผู้ใดบ่
มาเร็ว
หน่อย ทางมาดีๆบ่มามาหลอดทำพี่น้อง
เอาทุกคนเย้ๆให้หน่อยนะ เดี๋ยวจะไปลงรถกันนะ
นี่คนถ่ายคลิปอยู่
คนถ่ายคลิปด้วยลูก อ่ะทุกคนเย้ๆหน่อยเย้
ดีกทางเพื่อนเนี่ยมาเนี่ย <laughs> เดินทางลงมาเนี่ย เดินทางลงเดินทางลง
เออยี่บุญมือพี่เป็น
ภารกิจสำเร็จ
ๆพี่หลิวเต้แล้วใครมาสลักชื่อพี่หลิวไว้ตรงนี้วัสันวัสันเห็นไหม
จะเป็นพี่หลิว
พี่หลิวลงไปแล้ว เห็นไหม นี่ไงวัสันใช่ไหม
เมนวัสัน
วัสันสงสัยไม่ใช่เลยนะ
วัสัน
ตอนนี้ก็จะพากันลงนะคะนี่ ลงบันได
มิเตอร์
ลงบันไดแล้ว นะคะเราก็จะลงบันไดตอนลงนี่ง่ายอยู่ค่ะแต่ตอนขึ้นเนี่ยโอ้โห สุดยอด มิสแกรนด์เขาก็จะอัปเดตเขาตลอดเลยนะคะมิสแกรนด์ เขาจะอัปเดตเขาตลอดเลยนะ
เบื้องทางนั่นแหละบิดแกนนั่นน่ะ
เขาจะอัปเดตรูปตลอดนะคะมิสแกรนด์นะคะ สั่นสะเทือนเลย วงการสั่นสะเทือนเลยนะคะ มิสแกรนด์ลงมา วงการสั่นสะเทือนเลยนะคะ
ใครสั่นสะเทือน
ตอนลงเนี่ยคือแบบ
มัน ตอนลงคนละ feel กับตอนขึ้น
รู้สึกว่ามิสแกรนด์เริ่มจะลงแล้วนะคะ ระหว่างทางก็มักจะสวยมาก นี่คือยอดวิวที่เราอยู่ข้างบนยอดวิว จังหวัดเลยนะคะ ข้างล่างนี่คือตัวเมืองนะคะ ระหว่างทางก็จะทำทางขึ้น ใครจะมาเที่ยวเนี่ยคือไม่ต้องกลัวเลยนะคะว่าจะขึ้นภูลำบากตอนนี้ภูขึ้นง่ายนะคะขึ้นง่ายแล้วก็ สะดวก เหมาะที่จะมาออกกำลังกาย ตรงนี้ก็จะชันๆนิดนึงนะคะ
ไป ต่อเรา
คือไว้แท้ คือไว้แท้
ตอนลงนี่คือไวมาก ตอนลงคือไว
บ่ท่าผู้ใดเลย
แต่สมัยเรียนกันมา โอ้ตอนนั้นวัยรุ่นครับลมพลิกอยู่
ตอนนี้ก็รุ่นอยู่
อันนี้ขนาดเขาทำบันไดซิกแซกให้นะยังเหนื่อยเลย
ครูบิวขาตอแตะแล้วมัน
ได้อยู่
เดี๋ยว ตอนนี้เพราะว่าก็อยู่หลังหมู่พี่น้อง ต้องอยู่ข้างหลังเพราะว่าจะได้เบิ่งว่า มีผู้ใดขาดหายบ่ ไปถึงครึ่งทางหรือยัง ถึงถ้ำพระหรือยัง เป็นไงพี่น้องบรรยากาศทางลง เมื่อยน้ำบ่ <laughs> เพราะว่าถ่ายทำแบบบ่ตัดเลยพี่น้อง สัมผัสบรรยากาศให้เต็มที่ ถึงครึ่งทางแล้ว ถึงถ้ำพระ อีกสักหน่อยก็จะถึงพื้น พี่แล้วมีก็ไปไหว้พระ ส่วนพระวัดก็จะลงก่อน ไอ้เมย์ได้ล่ะ โอ้ คือไหวใช่ละ
ตอนลงไม่รอเลยนะ นะ
ตอนลงนะพุทธ
ตอนลงไม่รอเลยนะ
เป็นห่วงลูก
ไปกับพี่เขาแล้วล่ะ โตแล้ว ต้องปล่อยบ้าง adventure ค่ะ
ถ้ากล้องอื่นถ่ายอย่างนี้ไม่ได้นะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ มันสั่นแล้วก็เหนื่อยด้วย มันหนักด้วยไง
ใช่ อันนี้คือไหลยาวได้อะ
ใช่ โอ้โห เห็นแต่หัวมิมมิม เพราะว่าถิ่มพี่แลมมีไว้ <laughs> เดี๋ยว ถ่ายพี่แลมมีก่อน คุณแรมมี่ มามามา
ไม่ เครือกลอยมันจะเป็นแบบนี้ มันกำลังถึงต้น
ไปลงไป
ตอนลงเนี่ยแป๊บเดียวเนาะ
โอ้ธรรมดาไปเนาะ
สุดยอดเลย
เนี่ยเพราะว่าถ่าเป็นคนสุดท้ายก่อน สุดท้ายเลยยัง
โอ้ยบอลหมัง ที่บ้านอ่ะ
บ้านไหนผมหรอก
มีก็ไอ้บ้านอื่นมัน ไปกินเขาเดียวเดียว เก่งไม่เก่งก็เจ๋งนะ ใช่เอง เอา ตั้งมานี่ แซ่บบ่
เกียงทุกวันนี่ วันนี้หมูเกียงบ่
แซ่บบ่คน
เกียงที่หมูเกียง
มากับ
ใจไอ้ไปพูน ไอ้เจ๊ผมไปดูเลย
ประมาณทุกปีได้แต่เป็น บางงานนี่ใหญ่ถามว่าตาปีนี้เป็นคนขอไปสนุก น้องใหม่อีกซีก็ มีไปหาวันอีกมาหา น้องใหม่นี่ไม่ใช่ โห น้องใหม่ของทำสักตั้งกำลัง
ไม่ใหม่ผมชอบ
ไม่
ผมบ่ไหว
ไม่ที่ปี
ลงไปหนึ่ง
เมื่อย จ้ะ ลงตลาดไปเลยปะ อืม นอนสิกลับก่อนเตรียมก่อนต้องไป ธุระ จ้ะมันจะพักกันลงภู จ้ะ จ้ะ
พี่หลอกลงเสียได้ ในช่วงนี้พี่หลอกกำลังออก
เครือก่อยหลายๆนะ
อยู่เรียนช่วงนี้พี่หลอกว่างมือว่างพี่กลับบ้านอ่ะอาถ้าเป็นลบพี่หลอกมา
นี่ นี่เด้
กลับ
ก็หลิวว่าต้นกรอยใช่ไหมเนี่ย
วันพุธ
แต่
คือนี่
เกียร์ก่อน
เขียวๆเนี่ย
เออ
ใบเขียวๆเนี่ย
แมนแมนแมน
ใช่ เพราะว่าพ่อแม่ปั่นผ่าหัวแล้วก็ให้มันเกิดมาเอง นี่แหละตัวกลอย
น้องพูดเดียว นี่เครื่องน้ำมัน
น้ำมันเนี่ย
ตัวนี้
น้ำมันไล่น้ำมันกันหลาย หลายสุดยาง กันบ้านขึ้นมาหมดหากัน กินได้บ้านเจ้าของอ่ะ ควันเดียว
ยันทาง ตอนขึ้นเมื่อ เพียงสมุนไพรใต้แล้วแต่
เออ
เอ้า ดูทางด้วยนะพ่อ
<laughs> สะดุด ปลาจากแคลอรี่น้องว่า
จ้ะ
ถ้าเขาขึ้นได้ซุมื้อน่ะเข้าดีเลยนี่นะ
จะลงยังจ้าเห็นไหม น้องเขาลงทางขั้น
ต้องพาผู้หนึ่งมาแล้ว
น้ำมัน
นี่
300 กว่า
ได้ที่ไป ที่แย่กับ
ก็คือไว้เนี่ย
ที่บน
จ้ะ
บ่เห็นสนแล้ว
ไม่การเรื่องจากเลย
เรียนบ่ายสามบ่ายสามสี่โมงแล้วเดี๋ยวคุณฮอดบ้าน3 ทุ่ม ไปกินแล้วก็
มันก็ต้องกินกัน
ถ้าออกจากบ้านยังบอก4 โมงออก เสาร์
บอกให้เขาไป
โอ้ อย่างจักจัน
ถ้ามาจากสารคาม ถ้ามาจากสารคามมาบ้านที่ออกประมาณ4 โมงแลง
เรียนแล้ว
เอาไอ้
ไวมาก
แต่เนี่ยที่คน อาจจะเปิดอะไรกันเนี่ยเอา ต้องปลูกบ้าน
ขนาดพี่เมย์ยังไม่เห็นเลยเนาะ
อืม
ไว้หลาย
พี่เมียก็ไหวมิเตอร์ก็ไหว พี่เมียก็ไม่เห็น
นี่บ่ายสาม
ก็เลย อันนี้แบบอันนี้เขาก็อยากจะ
ไม่ใช่
ใกล้ถึงหรือยัง
ยัง พูด
ว่าถ้ากันว่าที่เจ็บ
นี่ตุ่มไม่เคยเห็นเลย
อืม
ต้อง
อืม แต่ ขออีก ไปก็บ่ดับทั้งลูก
อันลงหลายๆคนลงเลย
บ่เป็น โอ้เน็ตล่มนะเน็ตล่มเลยแล้วลงไม่ทันกันนะ แต่ของเรียนลงตลอดเน็ตสดนี่ที่เป็นปี3เนี่ยเราเนี่ย
ต้องลงกิน
แต่ที่เรียนลงไปตลอดเพราะว่าเป็นก็ใส่รถบริษัท เร็วกว่า
โอ้ของไอ้
มาถึงขั้นนี้พี่แหลมมี่ไม่ปากเลยนะครับท่าน ไม่ปาก
ท่านก็อย่างไง
ไม่พูดไม่จา
ห่วย
ในบ้านก็อย่างแบบเนี้ย เนี่ยบ้านอย่างนี้ ทาน้ำ
ตัวนั้นงามไหม
ห่วย มันลงทางออกไปทางนี้เป็นได้เลย
ถึงหรือยัง
ยัง
มองเห็นป้ายดอแดหรือยัง
นี่เด็ก
ยัง
เราก็รู้จักกันแล้วกันทำงานแล้วกันก็รู้จักแล้วเขาก็หนัก นั่งจนปวดดากมาจากสารคาม
อันไปที่ไหนไอ้ รถบัสอยู่ เอาไปเอามา
เป็นอ๋อ
จะมอไซค์
ถ้าขี่รถบัสนี่จากสารคามมาบ้านหรือว่าบ้านจากสารคาม6 ชั่วโมงถ้าขี่มอเตอร์ไซค์3 ชั่วโมง ขี่มอเตอร์ไซค์เพราะว่าเป็นคนไปบ้าน มอเตอร์ไซค์เขาที่บ้าน เดี๋ยวพอดบ้านแล้วอ่ะ คนแค่มึงไปให้จอดดูก็จะเห็นคนยืนอยู่จอดละ
พี่แหลมมี่ตอนขึ้นมาคือบ่ไก่มานี่
มันบอก ถึงมีไก่มันนี่ มันลงที่ไก่
ขึ้นด้านหอดพื้นเถอะ
ตอนขึ้นเที่ยวค่ะเที่ยวค่ะ
โอ้ยทางเก่า
ตาเข้า นี่นะทางเข้าอยู่กับขอบทาง
เออ
ไปเลย ไปเลยไปเออไปเรียนในก็นั่งนำกันอยู่แต่เวลาบูส่วนไปส่งเขาก็ที่ไป ว่าเป็น เป็นดูว่าจะว่ารู้เรื่องมือปะ
เอาอยากมาไปที่ของ
พี่น้องเบิ่งพอวัดกับพี่แหลมหลับไปเนี่ย
ไปรู้
ย่างหน้านอน
แล้วอะไรไปรู้ เพราะว่ามือกับ
เพื่อนเพื่อน
กับมือ
ปวดขา
นี่ดองดอง ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้เติบ
มันคนละคณะเด้แต่ว่า
ตาถือหน่อยพ่อ
คนละคณะแต่ว่าเลิก
เอาโทรศัพท์กัน หนัก
หิวแล้ว
ต้องยังไง
อันนี้จะไปข้างหน้าแล้วกัน
ตัวเป่าแล้วมัน นี่อย่างพวัดรับมัดปุ่น
เรียกว่า เออที่นั่นที่หลังน้ำแอน เห็นตัวอยู่ข้างๆมันจริงนะ
เป็นหลังคาแล้ว
ต้นบักสูงเลยเนี่ย
เป็นหลังคาแล้ว เนี่ยมันจะมีมุมปวดเข่าอยู่เด้ เนี่ยสั้นๆตรงสั้นๆลงเนี่ย
ไม่หายไปเก็บแล้วเก็บไม่เก็บ แห้งเราไปได้ มันตายถึง ตามือตามัว
เป็นสถานนี้
โอ้ของเขาไปตีประมาณ
ตัวแต่ไม่ได้
ประมาณนั้น
บัวบัว หวัง
ผู้อันนั่นพระคนนี้อยู่บ่ วัด
ป้า
ป่า
นี่แล้วก็สวยด้วย
เนาะ
เพราะว่าหลวงหน้าคือสั่งลงนวัด
พาไปดู โอ้ไม่ใช่ลูกไปวะ
หลวงหน้าวัดคน เป็นสั่งแล้วแบบนี้ไม่ออกคนมาเขาที่อยากฟังประดาบอกแบบ
เรา
ให้เพื่อนพานเนี่ยแล้วมี
เอาติดพาเข้ามา เรา
นี่มุมปวดเข่า นี่แหละมุมปวดเข่า
เราต้องให้ยายเท่าพาไปไง โอ้เออ โอ้เยอะแยะมากมาย โอ้
ทุกคนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ สนุกมากครับ
เลยมาแล้ว
ม่วนม่วนม่วน
เพราะว่านี่หอดมันแบบ มันมีดอกเนี้ย
ใกล้ถึงพื้นแล้ว กำลังรุ่น
หลายก็หลายจะมาหลับตายังเราก็ตาตื่น
เออ ปวดเข่าใส่ได้เลยตัวนี้ แบบนี้
ไม่ปวดเลย เพราะว่าจังหวะเวลาลง
เพราะว่าซ้อมมาแต่
เราจะทิ้งขาลง เราจะไปย่างมันหลายเราทิ้งขาลงเลย ทิ้งขาเดิน มันจะไม่ปวดหัวเข่า ถ้าย่างหัวเข่ามันจะปวด ไม่ใช่ยายเท่าเหรอ รู้จักเขาไปหมดแล้วเหรอตรงนี้
มันใช้ได้นะแม่นะ ใช้ได้อยู่นะเนี่ยปวดเข่า เราขึ้นตี 5กว่าใช่ไหม
บ่แล้วเกือบ6 โมงแล้ว
เกือบ6 โมง
ตี 5ประมาณ
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
เราขึ้นตี 5
ตอนนี้ 7:42
เราใช้เวลาในการขึ้น2 ชั่วโมง
ใช้เวลาพักด้วย ถึงจุดหมายปลายทางหรือยัง ฮอดพื้นแล้วพี่น้อง โอ้ยพอวัดคือห่อนเนี่ย ถึงพื้นแล้ว ภารกิจเสร็จสิ้น คุณยายเป็นไงบ้าง
โอ้ยสบายมาก
โอ้
500 คัน
แต่ว่ายายคนนี้
ว่าที่ขึ้นไปฮอดอันมองพุ่นล่ะ
ใจเงินแล้วบอก ใจเงินแล้วบอก
เออบ่ฮอด ย่านบ่
โอ้ยบ่ขึ้นไปหาฮอดถึงคุณบ่ ขึ้น3 รอบไปแล้วก็ได้
บ่ฮอดย่าน ไปย่านเมียนะ
ครับพี่น้องสำหรับภารกิจ
อย่าหลงเด้อไอ้บาด
ขึ้นภูบ่อบิด ของครอบครัวพอวัดปีแหลม มื้อนี้ก็ เดินทางเริ่มขึ้นภูตั้งแต่ ตี 5กว่าเกือบ 6 โมงพี่น้อง ตอนนี้ก็เวลา
ไม่อยากจะรู้
7:50 นาที
ยายเป็นพักหมดทุกคนเลยนะคนส่งอยู่
ภารกิจก็เสร็จสิ้นแล้วพี่น้อง
อัน อัน
เป็นจั่งใดน้อพี่น้อง
เห็นยายอยู่ข้างล่าง
บรรยากาศการ เฮ็ดกิจกรรม ของครอบครัวพ่อวัดพี่แหลมก็ เบิ่งแล้วเพลิดเพลินบ่ผู้ใดตั้งใจ ที่จะมาเที่ยวที่เมืองเลยก็วางแผนไว้ครับ ภูบ่อบิด อยู่ที่ตำบลชัยพฤกษ์อำเภอเมืองจังหวัดเลยพี่น้องอยู่ใกล้กับตัวเมืองครับ ไปมาง่ายสะดวกพี่น้อง
เอ้าก็ต้องเรียนจบเลยแบบนี้ไงก็ต้องเรียน
ทางขึ้นกับบ่ไกลปานใด
ตัว
แล้วก็ข้างบนจุดชมวิวก็มีความสวยงาม
ตัวนี้เห็นมันมีแล้วของ
สามารถที่จะเบิ่งทิวทัศน์ได้360องศา
บนอีกว่าล่ะ
มื้อนี้ม่วนครับพี่น้อง ภารกิจสำเร็จแล้ว พ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้าเพราะว่าจะพาไปเที่ยวไสนั่นก็ รอเด้อพี่น้องรอเบิ่งอัปเดตเบิ่ง ผู้ใดที่มาเบิ่ง ช่อง ESan review ใหม่ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ
มันทันแค่นี้
พอ